เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อสามนะคะ เซตที่กำหนดให้ต่อไปนี้มีสมบัติใดบ้าง เติมตารางให้สมบูรณ์ อ่า เซตของจำนวนนับ ดูสมบัติปิดของการบวกกัน สมบัติของ สมบัติปิดของการบวกก็คือ ถ้าเราเอาจำนวนนับบวกด้วยจำนวนนับแล้วยังคงเป็นเซตของจำนวนนับอยู่หรือเปล่า อืมจำนวนนับบวกจำนวนนับแล้วได้เซตของจำนวนนับไหม ก็ยังคงได้เซตของจำนวนนับถูกปะ เพราะว่าจำนวนนับเริ่มต้นมันคือเซตของจำนวนเต็มบวก อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆถูกปะ เราเอามันมาบวกกันมันก็ยังคงได้เซตของจำนวนนับอยู่ แล้วสมบัติปิดของการลบล่ะ เราเอามาลบกันแล้วมันยังคงเป็นจำนวนนับหรือเปล่า อย่างข้อนี้เนี่ยนะ สมบัติปิดของการลบเนี่ยมันจะไม่มี เพราะอะไร เพราะว่ากรณีที่มันเป็นหนึ่งลบสามพี่ถามว่าหนึ่งเป็นจำนวนนับปะ เป็น ถ้าหนึ่งเป็นจำนวนนับก็แสดงว่าหนึ่งก็ยังคงอยู่ในเซตของจำนวนนับอยู่ สามเป็นจำนวนนับปะ สามก็เป็นจำนวนนับถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นหนึ่งลบสามมันก็เลยได้ลบสอง แต่ลบสองอยู่ในเซตของจำนวนนับไหม ไม่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีสมบัติปิดเนาะ อย่างสมบัติปิดคือกระทำอะไรแล้วมันก็ยังอยู่ในเซตของสิ่งนั้นอยู่ดี แต่อันนี้ลบสองไม่ได้อยู่ในเซตของจำนวนนับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีสมบัติปิดของการลบนั่นเอง ถึงแม้ว่าน้องอาจจะบอกว่าสามลบหนึ่งมันได้สองนะพี่ ทำไมมันถึงไม่เป็น มันไม่มีสมบัติปิด อืม ในเมื่อสามลบหนึ่งยังได้สอง แต่ถ้ามันเป็นสมบัติปิด เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นสมบัติปิดของทุกตัวไปเลย แต่อันนี้มันทำไมคะ มันมีกรณีที่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่ามันไม่ใช่นั่นเอง อ่ะ ดูสมบัติปิดของการคูณ อย่างสมบัติปิดของการคูณเนี่ยมันก็จะมี เพราะว่ามันเริ่มต้นที่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสี่ สองคูณสาม สองคูณสี่ ห้าคูณหก ร้อยหนึ่งคูณร้อยสิบ อะไรประมาณเนี้ย มันก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเอาตัวอะไรคูณกัน มันก็ยังคงอยู่ในเซตของจำนวนนับนั่นเอง ส่วนสมบัติปิดของการหาร ตัวหารไม่เป็นศูนย์เนาะ สมบัติปิดของการหาร อย่างอันเนี้ยมันก็จะไม่มีเพราะว่ากรณีที่มันเป็นหนึ่ง ส่วนด้วยสามพี่ให้ตัวเศษเป็นหนึ่งเนาะตัวส่วนเป็นสาม สิ่งที่ได้คำตอบที่ได้มันเป็นเศษส่วนไม่ใช่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันมีสมบัติปิดของการหารไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนไม่ใช่จำนวนเต็มมันไม่ได้อยู่ใน เซตของจำนวนนับเพราะเซตของจำนวนนับจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกมันไม่ได้อยู่ในเซตของจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีสมบัติปิดของการหารนั่นเอง อ่าเซตของจำนวนเต็มสมบัติปิดของการบวกจำนวนเต็มเนี่ยนะมันก็สามารถแบ่งได้เป็นสามแบบถูกปะจากที่บทที่เราผ่านมาเรียนมาหลายต่อหลายรอบแล้ว เซตของจำนวนเต็มมันแบ่งได้เป็นสามแบบก็คือเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์ สมบัติปิดของการบวกเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเอาอะไรบวกกันมันก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มไหม ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มถูกปะ ไม่ว่าหนูน้องจะเอาหนึ่งบวกด้วยศูนย์หรือหนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งมันก็ยังได้เป็นจำนวนเต็มอยู่ดี แต่สมบัติปิดของการลบมีไหม มีเนาะเพราะว่าหนึ่ง ลบด้วยสอง ได้เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งยังคงอยู่ในเซตของจำนวนเต็มแล้วเราจะเอาอะไรลบกันมันก็ยังคงได้จำนวนเต็มอยู่ดี เพราะฉะนั้น เซตของจำนวนเต็มเลยมีสมบัติปิดของการลบนั่นเอง สมบัติปิดของการคูณ เราจะดูว่าจำนวนเต็มคูณกันแล้วยังคงได้จำนวนเต็มหรือเปล่า อย่างสมบัติปิดของการคูณเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่เพราะว่าหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์อย่างเงี้ยมัน ศูนย์ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ดีถูกไหมสองคูณด้วยลบสามได้ลบหกลบหกก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ ห้าคูณยี่สิบอย่างเนี้ยได้ร้อยก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่เพราะฉะนั้นเซตของจำนวนเต็มยังไงคูณกันก็ยังคงได้ จำนวนเต็มอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสมบัติปิดของการคูณ คราวนี้สมบัติปิดของการหาร อย่างอันเนี้ยเขากำหนดให้ถึงแม้ว่าตัวหารไม่เป็นศูนย์แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่เอาหนึ่ง หนึ่งเป็นจำนวนเต็มปะหนึ่งก็เป็นจำนวนเต็มถูกไหมหารด้วยลบสองอย่างเงี้ยได้ลบหนึ่งส่วนสอง ถามว่าเป็นจำนวนเต็มไหมไม่เป็นหนึ่งเป็นจำนวนเต็มปะเป็นลบสองเป็นจำนวนเต็มปะเป็น แต่หารกันแล้วมันไม่เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่มีสมบัติปิดของการหารนั่นเอง อืม ส่วนเซตของจำนวนคี่ จำนวนคี่ลบด้วยเนอะ จำนวนคี่ลบอย่างเนี้ย จำนวนคี่ต้องเป็นจำนวนเต็มถูกปะ จำนวนเต็มที่มันหารสองไม่ลง อย่างจำนวนคี่ลบก็อาจจะเริ่มที่ลบหนึ่งลบสองลบสามน้อยลงไปเรื่อยๆเอ้ยลบลบสองไม่เกี่ยวอ่าลบห้า เพลินนะคะเพลิน ลบหนึ่งลบสามลบห้าไปเรื่อยๆ ถามว่ามีสมบัติปิดของการบวกไหม อืมไม่มีนะใครอย่าเผลอตอบว่ามีนะแบบเห็นสมบัติปิดของการบวกนี่มีมาตลอดข้อนี้ก็ควรจะมีไม่ใช่ สมบัติปิดของการบวกก็คือถ้ามันเป็นเซตของจำนวนคี่ลบ บวกกันยังคงได้จำนวนคี่ลบไหม น้องจะสังเกตว่าลบหนึ่งลบห้ามันได้ลบลบหกถูกปะ มันเป็นจำนวนคู่ลบไม่ใช่จำนวนคี่ลบเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่มีสมบัติปิด ของการบวก ถามว่ามีสมบัติปิดของการลบไหม พี่เอาลบหนึ่งนะ ลบด้วยลบสาม ได้เป็นลบหนึ่งบวกสามถูกปะมันได้สองมันไม่เป็นจำนวนลบละไม่เป็นจำนวนลบก็ตอบได้เลยว่าไม่แล้วยิ่งมันทำไมคะมันเป็นจำนวนคู่ด้วยมันจะเป็นจำนวนคี่ลบได้ไงก็เลยตอบว่าไม่นั่นเอง คราวนี้สมบัติปิดของการคูณ อ่าคูณกันแล้วยังคงได้จำนวนคี่ลบไหม ข้อนี้ก็ตอบไม่เนาะเพราะถ้าน้องคูณกันสองตัวอย่างลบหนึ่งคูณด้วยลบห้าอย่างเนี้ย มันได้ห้าจำนวนคี่ก็จริงแต่เป็นจำนวนคี่บวกถูกปะไม่ใช่คี่ลบ เราต้องได้จำนวนคี่ลบเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่มีสมบัติปิดของการคูณนั่นเอง สมบัติปิดของการหารตัวหารจะต้องไม่เป็นศูนย์ ถ้าพี่ให้ลบหนึ่งส่วนด้วยลบสาม คำตอบที่พี่ได้คือหนึ่งส่วนสามถูกปะ ไม่เป็นจำนวนลบก็ตอบได้เลยว่ามันไม่มีสมบัติ ปิดของการหารแล้วยิ่งมันเป็นเศษส่วนมันไม่ใช่จำนวนเต็มมันก็เลย ยิ่งไม่ใช่จำนวนคี่ด้วยซ้ำถูกปะก็เลยตอบว่ามันไม่มีสมบัติปิดของการหารเนาะ แสดงว่าเซตของจำนวนคี่ลบนี่ไม่มีสมบัติใดๆเลย ทั้งสี่ข้อ มาดูเซตของจำนวนคู่บ้าง เซตของจำนวนคู่อ่ะมันจะเป็นได้ทั้งจำนวน จำนวนบวกกับจำนวนลบถูกปะ ก็อาจจะเป็น ลบสองลบสี่ลบหกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ศูนย์เนาะแล้วก็สองสี่หกไปเรื่อยๆประมาณนี้ถามว่ามีสมบัติปิดของการบวกไหม ก็คือถ้าเราบวกกันแล้วยังคงได้เซตของจำนวนคู่เปล่า น้องก็สังเกตว่ามันจะได้เนาะอย่างเช่น ลบสี่บวกสองอย่างเงี้ยได้ลบสองซึ่งมันก็ยังคงเป็น เซตของจำนวนคู่อยู่ดี ข้อนี้ก็เลยมีสมบัติปิดของการบวก ส่วนสมบัติปิดของการลบ เราลบกันแล้วยังคงได้จำนวนคู่หรือเปล่า เอาสี่ลบด้วยลบหกอย่างเงี้ย มันก็ได้สี่บวกหกถูกปะได้เป็นสิบ ก็ยังคงเป็นจำนวนคู่ถูกไหมมันก็เลยเป็นสมบัติปิดของการลบ ลบกันก็ยังคงได้จำนวนคู่อยู่ดี มีสมบัติปิดของการคูณไหม อ่า ก็มีนะถ้าน้องลองสังเกตดูจำนวนคู่ยังไงคูณกันก็ต้องได้จำนวนคู่ลบสิบคูณสองอย่างเงี้ยได้ลบยี่สิบก็เป็นจำนวนคู่ สมบัติปิดของการหารล่ะหารแล้วยังคงเป็นจำนวนคู่หรือเปล่า ถ้าพี่ให้สี่ส่วนด้วยลบหกอย่างเงี้ย ได้ลบสองส่วนสามข้อเนี้ยไม่มีสมบัติของการหารเพราะ ได้เป็นเศษส่วนใช่ปะแต่พวกจำนวนคู่จำนวนคี่มันจะต้องเป็น จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเศษส่วนเนี่ยนะมันไม่ใช่จำนวนคู่แน่นอน มันก็เลยไม่มีสมบัติปิดของการหารนั่นเอง เรายังไม่ได้มีจบแค่สี่เซตนะคะ เรายังมี เรายังมีข้างหลังต่ออีก อ่า เดี๋ยวขอพักนิดนึง เพื่อที่มันจะได้ต่อกันเลย อืม คราวนี้เซตของจำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัว จำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัวมีอะไรบ้างก็มี แน่นอน ศูนย์ถูกปะ มีศูนย์มีสามมีหกมีเก้าไปเรื่อยๆส่วนที่มันเป็นลบมันก็มีลบสามลบหกลบเก้ามันคือพหุคูณของสามนั่นเองทั้ง จำนวนบวกแล้วก็จำนวนลบ คราวนี้มันมีสมบัติปิดของการบวกไหมถ้ามันมีสมบัติปิดของการบวกก็คือมันบวกกันแล้วยังคงเป็น เซตของจำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัว อืม ถ้าน้องสังเกตดูมันมันเป็นปะ เป็นเนาะเพราะว่าตัวเลขที่เราเขียนตรงนี้มันคือ สามคูณด้วย จำนวนเต็มถูกปะให้ x เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น ถ้าพี่บอกว่าพี่คูณพี่บวกด้วยอีกตัวเป็นสามคูณด้วย จำนวนเต็มบวกกันแล้วมันได้หก คูณด้วยจำนวนเต็มบวกกัน หกตรงนี้ยังไงก็เป็นจำนวนเต็ม คูณกับ x บวก y ใช่ปะซึ่งมันคูณกันแล้วยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ดีนั่นแหละ แล้วมันหารด้วยสามลงตัวปะ อันนี้สามเนาะ เมาเมาเมา อ่ะมันหารด้วยสามลงตัวไหมหารด้วยสามลงตัวเพราะมันมีสามคูณอยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยมีสมบัติปิดของการบวก ถามว่ามีสมบัติปิดของการลบไหม ถ้าพี่ให้ สาม x ลบด้วย สาม y ให้ x y เป็นจำนวนเต็มใดๆลบกันก็ได้สามคูณ x ลบ y คราวนี้เป็นจำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัวอยู่เปล่า สามหารลงตัวแน่นอนเพราะว่ามันมีสามคูณถูกปะ แล้วมันยังคงเป็นจำนวนเต็มไหมก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มเพราะถึงแม้ว่า x กับ y บางทีอาจจะเท่ากันแต่มันถ้ามันเท่ากับศูนย์ยังไงมันก็หารด้วยสามลงตัวอยู่ดีแล้วมันไม่ว่ามันจะ ลบกันมันก็ยังคงได้จำนวนเต็มมันก็เลยเป็นจำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัว ก็เลยมีสมบัติปิดของการลบ ส่วนสมบัติปิดของการคูณพี่ให้ พี่ให้เป็น สาม เอ็กซ์ คูณด้วย สาม วาย คูณกันก็ได้เก้าคูณ x y ถูกปะ ซึ่งแน่นอนว่าสามหารลงตัวเพราะสามหารเก้าลงตัวแล้วมันยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ดีเพราะ x ก็เป็นจำนวนเต็ม y ก็เป็นจำนวนเต็มเก้าก็เป็นจำนวนเต็มคูณกันแล้วมันก็ต้องได้ จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสมบัติปิดของการคูณ ส่วนสมบัติปิดของการหาร ข้อนี้พี่จะไม่โชว์เป็น x คูณ y นะแต่พี่จะโชว์กรณีที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเป็นสาม ส่วนด้วยเก้าอย่างเงี้ย แน่นอนใช้ไม่ได้ละเพราะมันไม่ใช่จำนวนเต็ม ถูกไหมถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มมันก็เลยไม่ได้เป็นสมบัติปิดของการหารนั่นเอง ดูเซตของจำนวนตรรกยะ บวกกันแล้วยังคงได้เซตของจำนวนตรรกยะอยู่หรือเปล่า เซตของจำนวนตรรกยะก็คืออันที่เราเขียนเป็นเศษส่วนได้ไม่ก็อันที่เป็นจำนวนเต็มถูกปะ แน่นอนว่าจำนวนเต็มมันมีสมบัติปิดของการบวกแบบที่เราทำมาแล้ว สักข้อหนึ่งอ่ามันมีสมบัติปิดของการบวก คราวนี้ถ้าเราสนใจตัวที่มันเป็นเศษส่วนมันยังคงเป็นสมบัติปิดของการบวกหรือเปล่า อืมถ้าพี่ให้ A ส่วน B ถูกปะบวกด้วย C ส่วน D ยังไงมันก็ยังมีสมบัติปิดของการบวกเพราะว่า น้องก็จะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เอ ดี บวกด้วย บี ซี ส่วนด้วย B บวก B คูณ D ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเขียนเป็นเศษส่วนได้ <laughs> สุดท้ายบวกกันก็ยังคงเป็นเศษส่วนได้อยู่ดี อ่าสมบัติปิดของการลบล่ะ ก็เหมือนเดิมถ้าพี่เอาจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มก็ได้สมบัติปิดของการลบคราวนี้ดูฝั่งที่มันเป็นเศษส่วนบ้าง อย่างอันนี้ถ้าพี่ลบกันพี่ก็ยังคงเขียนเป็นเศษส่วนได้อยู่ดีถูกไหม แล้วสมบัติปิดของการคูณล่ะ จำนวนเต็มคูณจำนวนเต็มก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ดีถูกไหม ส่วนจำนวนที่เขียนเป็นเศษส่วนคูณกันมันก็ยังคงเขียนเป็นเศษส่วนได้ อย่างเช่น b ส่วน c คูณด้วย a ส่วน d ก็ยังคงเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น a b ส่วนด้วย c d ถูกไหม ส่วนสมบัติปิดของการหารคราวนี้มันจะไม่เหมือนจำนวนเต็มละเพราะว่าจำนวนตรรกยะมันสามารถเป็นเศษส่วนได้ถูกปะ ไม่ว่าเราจะเอาหนึ่งหารด้วยสามหรือว่าหนึ่งหารด้วยสองส่วนเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย ให้มันเขียน ใหญ่แต่สุดท้ายมันสามารถเขียนคำตอบเป็นเศษส่วนได้ มันก็จะมีสมบัติปิดของการหาร พี่ก็เห็นละถ้าตัวหารไม่ใช่ศูนย์ถูกไหม มันก็จะมีสมบัติปิดของการหาร เพราะจำนวนตรรกยะพิเศษกว่าจำนวนเต็มก็คือมันสามารถเขียน อยู่ในรูปแบบที่มันเป็นเศษส่วนได้เพราะฉะนั้นคำตอบไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเต็ม อย่างหนึ่งเป็นจำนวนเต็มสามเป็นจำนวนเต็มมันจะไม่มีสมบัติปิดของการหารถูกปะ แต่มันจะมีสมบัติปิดของการหารก็ต่อเมื่อเรามองเป็นเซตของจำนวนตรรกยะนั่นเอง อ่ะ คราวนี้เป็น เป็นจำนวนที่หารด้วยห้าลงตัวแล้วถูกปะเป็นลบห้าศูนย์ห้าสิบอะไรประมาณนี้ก็คือจำนวนที่หารด้วยห้าลงตัว ซึ่งมันเป็นจำนวนอะไรด้วยจำนวนเต็มถูกไหม มันคือ จำนวนเต็ม ที่หารด้วยห้าลงตัว บวกกันแล้วมันยังคงได้จำนวนเต็มที่หารด้วยห้าลงตัวไหมก็คิดเหมือนกับที่มันหารด้วยสามลงตัวข้อนี้พี่อาจจะคิดลัดเลยเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้อธิบายแล้วเพราะมันเหมือนกันแค่มันเป็นจำนวนเต็มที่หารด้วยห้าลงตัว คุณสมบัติมันก็ควรจะ เหมือนกันเลย อืมอย่างอันนี้สมบัติปิดของการบวกก็อย่างเช่น ห้า x บวก ห้า y มันก็ได้ห้าคูณ x บวก y ซึ่งตรงเนี้ยยังไงก็เป็นจำนวนเต็มอยู่ดีแล้วก็หารด้วยห้าลงตัว ถ้าลบกันก็เหมือนเดิม ลบเนาะลบ ห้า y ก็ได้ห้าคูณ x ลบ y ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มที่หารด้วยห้าลงตัว ถ้าสมบัติปิดของการคูณน้องเอา ห้า x คูณ ห้า y มันก็จะได้ ยี่สิบห้า x y ซึ่ง ยี่สิบห้า หารห้าลงตัว ยี่สิบห้า x y เป็นจำนวนเต็มเนาะ คราวนี้ มีสมบัติปิดของการหารไหมก็ไม่มีเพราะว่าถ้ากรณีที่มันเป็นห้าส่วนสิบ ห้าเป็น เซตอันนี้อยู่ดีถูกปะสิบก็ยังคงเป็นเซตอันนี้แต่ว่าเราเอามาหารกันแล้วได้ ศูนย์จุดห้า ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนเต็มก็เลยตอบว่ามันไม่มีสมบัติปิดของการหารนั่นเอง คราวนี้ลบหนึ่งลบสองลบสามไปเรื่อยๆบ้างมันคืออะไรมันคือ จำนวนเต็มถูกปะซึ่งเป็นจำนวนเต็มลบด้วย มีสมบัติปิดของการบวกไหม อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบว่ามีเนาะเพราะว่าเราบวกกันยังไงก็ได้ลบอยู่ดีแล้วก็ มันก็ยังได้จำนวนเต็มแต่ถ้าเป็นการลบกันอย่างเงี้ยพี่ตอบว่าไม่เพราะว่าถ้าเป็นลบหนึ่ง อ่าลบด้วยลบสามใช่ปะมันจะได้สองซึ่งมันไม่ใช่จำนวนลบละก็เลยตอบไม่ สมบัติปิดของการคูณแทบไม่ต้องคิดเลยเพราะถ้าลบคูณลบมันได้บวกถูกปะมันก็ได้ที่มันไม่ใช่จำนวนลบแล้วก็เลยตอบ ไม่มี สมบัติปิดของการหารถ้าตัวหารมากกว่าตัวเศษมันก็ไม่มีแล้วซึ่งมันได้คำตอบเป็นเศษส่วนก็ตอบไม่ได้เพราะเราต้องการจำนวนเต็มแล้วยิ่งลบหารลบมันก็ได้บวกอยู่ดี คราวนี้ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งมีสมบัติปิดของการบวกไหมก็คือบวกกันแล้วยังคงอยู่ในเซตของลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะถ้าน้องเอาลบหนึ่งบวกศูนย์น้องได้ลบหนึ่งถูกไหม ถ้าน้องเอาลบหนึ่งบวกหนึ่งน้องก็ได้ ศูนย์ แต่ถ้าพี่เอาหนึ่งบวกหนึ่งมัน ไม่ได้ได้สองถูกปะ คือมันได้สองแต่มันไม่ได้อยู่ในเซตนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยไม่มีสมบัติปิดของการบวกนั่นเอง สมบัติปิดของการลบก็เช่นกัน อ่า ดูหนึ่งลบหนึ่ง ได้ศูนย์ถูกปะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งลบด้วยลบหนึ่ง มันได้ศูนย์ถ้าหนึ่งลบด้วยลบหนึ่งล่ะ มันจะได้ได้สองถูกปะมันก็เลยไม่มีสมบัติ ปิดของการลบนั่นเอง สมบัติปิดของการคูณบ้าง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง ถูกไหมหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์คือคูณกันแล้วยังไงได้อยู่ในเซตนี้มันก็เลยมีสมบัติปิดของการคูณ คราวนี้สมบัติปิดของการหารมีไหม มีเพราะลบหนึ่งส่วนหนึ่งได้ลบหนึ่งถูกปะหนึ่งส่วนลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งศูนย์ส่วนหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์ส่วนลบหนึ่งได้ศูนย์ ก็คือไม่ว่าเราคู่ยังไงมันก็ยังคงอยู่ในเซตนี้ก็เลยมีสมบัติปิดของการหารแต่ระวังนะตัวหารที่เราคิดเราจะไม่เอาที่มันเป็นศูนย์ เพราะตัวหารเป็นศูนย์ไม่ได้ไม่ได้มีคำนิยามในทางคณิตศาสตร์ อืมตรงนี้ต้องระวังตัวหารไม่เป็นศูนย์
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะคะ มีความรู้นั่งดูที่บ้าน มีความรู้ทั้ง playlist และแอปให้โหลด
แล้วสามล่ะ อันนี้ก่อนเลย สามกำลังศูนย์ได้อะไรแน่นอน
อืม ไอติมก็อร่อย
แค่สามตัวนี้ละ อ่ะ เขียนไหม